สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าจะมาแนะนำเมนูการออมนะคะของ BINANCE นะคะของ BINANCE สำหรับเมนูการออมนะคะ พอเราเข้ามาที่หน้าแรกหน้าหลักของ BINANCE แล้วนะคะ เราก็จะพบว่ามีเมนูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ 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 มีทั้งหมด 8 เมนูนะคะสำหรับครั้งนี้ป้าจะมาแนะนำเมนูการออมก็คือตรงนี้นะคะเอาละค่ะ กดไปเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วกดตรงการออม ถ้าใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็ไปเปลี่ยนการ setting ค่านะคะ เป็นภาษาไทยนะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเข้ามาที่การออมแล้วนะคะ หน้าแรกมันจะเข้ามาที่แบบยืดหยุ่นนะคะ ซึ่งอันนี้แหละที่ป้าจะมาแนะนำในครั้งนี้นะคะสำหรับการออมนะคะ หมายความว่าเราซื้อเหรียญนะคะใน BINANCE หรือว่าอาจจะซื้อจากแอปอื่นๆโบรกอื่นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะโอนเข้ามาได้นะคะ โอนเข้ามาใน BINANCE ได้นะ เพื่อมาทำการออมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในการออมแบบยืดหยุ่นหรือ Flexible Saving เนี่ยนะคะ การออมแบบยืดหยุ่นเนี่ยเขารับเหรียญอะไร แล้วก็มีอัตราการจ่ายโบนัสหรือดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นเรียกว่าโบนัสละกันนะคะเหรียญแรกนะคะก็คือ FIL นะคะ FIL ก็มีผลตอบแทนรายปีอยู่ที่ 2.23%นะคะ ถ้าเราต้องการจะออมเราก็กด Subscribe นะคะ เข้าไปนะเดี๋ยวป้าพากดก็ได้นะคะ กดเข้าไปดูนะคะ กด Subscribe แล้วเราก็ใส่จำนวนตรงนี้นะคะ ว่าเราจะออมกี่เหรียญนะคะจำนวนเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปนะคะ ทีนี้ก็จากนั้นก็กดฉันได้อ่านและยอมรับแล้วก็กดยืนยันการซื้อนะคะ จริงๆไม่ใช่เป็นการซื้อแต่เป็นการออมนะคะ ก็เป็นเสร็จสิ้นการออมนะคะ ทีนี้เมื่อออมแล้วนะคะ มันจะได้โบนัสมานะคะ แจกโบนัสมาเป็นรายวันนะคะ เป็นรายวัน ทีนี้ถ้าเราต้องการให้ตัวโบนัสนั้นเนี่ยเข้าไปเป็น auto subscribe คือเข้าไปสู่โหมดการออมโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดอะไรทุกวันเนี่ย ก็ให้กด auto subscribe ตรงนี้นะคะ มันก็จะทำการเอาเข้าไปให้เรานะคะ เอาเข้าไปสู่การออมให้เราเป็นอัตโนมัตินะคะ โอเคค่ะแต่ถ้าใครคิดว่าดอกเบี้ยที่ออกมาเนี่ยจะเอาไปหมุนหรือไปผันเพื่อซื้อเหรียญตัวอื่น อันนี้เราก็ไม่ต้องกด auto subscribe นะคะเอาละค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ เอาใหม่นะคะ FIL นะคะ อัตราดอกเบี้ยต่อปีก็คือ 2.23% นะคะ ต่อไป Bitcoin เนาะ 1.20% นะคะ อันนี้เป็นอัตราการออมแบบยืดหยุ่นนะคะ การออมแบบยืดหยุ่นก็คือเราสามารถที่จะ หยุดการออมแล้วก็ถอนออกมาได้ ตลอดเวลานะคะ ซึ่งจะต่างกันกับการออมแบบล็อกนะคะ การออมแบบล็อกเนี่ยเราจะต้องออม โดยกำหนดตามกำหนดเงื่อนเวลาของเขาจึงจะถอนเหรียญออกมาขายหรือว่าออกมา convert ออกมาทำอะไรได้นะคะ แต่การออมแบบยืดหยุ่นถึงแม้ว่าโบนัสจะน้อยกว่าแบบล็อกนะคะ แต่ก็มีความยืดหยุ่นสูง คล้ายๆกับการฝากออมทรัพย์สะสมทรัพย์ของธนาคารบ้านเราอะนะคะ คือเราจะถอนออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ก็มีโบนัสหรือดอกเบี้ยให้แล้วแต่จะเรียกนะคะ อันนี้ Bitcoin นี้อยู่ที่ 1.20% นะคะ การจ่าย BUSD ก็คือ 5.06% นะคะ อันนี้คือเหรียญที่เขารับเข้าสู่ระบบการออมนะคะ USDT 5.80% 1 inch ก็คือ 3.30% ADA 1.45% Algo 1% ARK 1% ARPA 1.25% Atom 1.42% Bake 10% โอ้ตัวนี้จ่ายเยอะนะคะ ต่อไป BAL 4.21% BAT 0.45% BCH 0.26% BRL 2.10% โคติ 2% ตัวนี้เป็นสีเทาแสดงว่าเขาตอนนี้เขาอาจจะไม่รับ การออมแบบ flexible แล้วนะคะ ตอนนี้นะ เพราะว่าอาจจะเต็มหรืออะไรของเขานะคะ มีเหตุผลของเขาไป CVC 6.12% อันนี้ก็จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ DAI 4.53 Dash 0.70% DOG 1.156% DOT 0.51% EGLD 1% EOS 0.35% ETC 1.09% Ethereum 0.88% EUR 3.21% FET 1% GBP 5% IOST 3.54% อันนี้ก็คือ เหรียญยายนะคะ ถ้าเราสมมุติว่า IOST เนี่ย ถ้าเราเอาไว้ที่ Bitkub เนี่ย เราจะไม่ได้ โบนัสตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ป้าก็แนะนำเลยว่า ให้แบ่งออกมานะคะ แบ่งออกมาออมใน BINANCE นะคะ เราสมัคร BINANCE เสร็จนะคะ แล้วเราก็ทำการโอนนะคะ โอนจาก Bitkub มาที่ Binance ซึ่งค่าธรรมเนียมถูกมากนะคะ โอน กี่พันเหรียญเนี่ยก็ช่างนะคะ แต่ว่าจะเสียค่าธรรมเนียมแค่ เหรียญเดียวนะคะ1เหรียญ IOST นะคะ ไม่ใช่ 1 เหรียญ US นะคะ 1 เหรียญ IOST แค่นั้นเองค่าธรรมเนียมถูกมากนะคะ แล้วก็พอเอามาดองไว้นะ หรือออมแบบยืดหยุ่นไว้ใน Binance เนี่ย เราก็จะได้อยู่เฉยๆเราก็ได้ โบนัส 3.54% ต่อปีนะคะ ก็ดีกว่า เก็บไว้เฉยๆนะคะ ก็ป้าก็แนะนำนะคะสำหรับ IOST นะคะ แล้วก็รวมทั้งเหรียญอื่นๆด้วยนะคะ เลือกเอาเลยที่เราชอบนะคะ ถ้าเราไม่มีใน Bitkub เราต้องการที่จะซื้อในBinance ก็ซื้อได้เหมือนกันค่ะ ซื้อแล้วก็เอามาออมนะคะ เลือกตัวที่มันมี ดอกเบี้ยเยอะหน่อยนะคะโบนัสเยอะหน่อยนะคะ ก็หรือถ้าใครที่มีเหรียญอยู่แล้วที่เขารับเนี่ยก็ จัดการได้เลยนะคะ IOTA 0.11% Gava 2.50% KMD 1.06% KNC 0.14% Link 0.39% Loom 0.25% LSK 1% LTC 0.57% NEO 0.44% ONE 1.22% ONT 0.21% Quantum 0.50% RUB 4.50% Strat 1% แต่ว่าตอนนี้ก็คือหยุดไว้ก่อนนะคะ เป็นสีเทา SXP 1% Theta 0.16% Tomo 0.46% Troy 1% TRX 0.78% Uni 0.68% USDC 5.06% สังเกตว่าถ้าเป็นพวก stable coin เนี่ยจะมี โบนัสค่อนข้างจะดีนะคะ VET 0.83% Wave 2.84% XLM 0.35% XMR 1.83% XRP 1.41% แต่ทีนี้ป้าจะไม่ได้แนะนำให้ โอนเหรียญ DOGS หรือว่าเหรียญ XRP จาก แอป Bitkub เข้ามาที่ Binance เพราะว่าค่าเขาเรียกว่าอะไรอะค่า fee หรือว่า ค่าธรรมเนียมมันจะค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมาซื้อ เหรียญใน Binance เนี่ย แล้วเราไม่อยากจะโอน เงินนะคะโอนเงินหรือว่าโอน แบบโอนเงินหรือโอนเป็น USD หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ ไม่ต้องการทำธุรกรรมผ่านธนาคารนะ เพราะว่ามีในความรู้สึกอาจบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ายุ่งยากป้าก็แนะนำว่าเอางี้ๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะ ก็ ไปซื้อ IOST นะคะ ไปซื้อ IOST ใน ใน Bitkub นะคะแล้วก็โอนเข้ามาที่ Binance แล้วก็มา convert นะคะ convert ไปเป็นเหรียญที่เราจะใช้ซื้อ เช่น convert ไปเป็น อะไรที่มันรับอ่ะ เช่น BNB BTC USDT อะไรอย่างเงี้ย BUSD หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ convert ไป พอ convert เสร็จแล้ว เราก็ค่อยไปซื้อเหรียญที่เราต้องการแล้วก็นำเอามาเข้าล็อกหรือเข้าการออมแบบยืดหยุ่นหรือที่เรียกว่า flexible นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ หัดทำทีละเล็กๆ น้อยๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำแบบเป็นก้อนใหญ่นะ หัดทำสักครั้งหรือสองครั้งจนเราชำนาญ จนเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราค่อยทำเยอะๆ เป็นเงิน volume เยอะๆนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ถึงเมื่อกี้ถึง XRP 1.41%แล้วเนาะ ต่อไป XTZ นะคะ 0.66% ZEX 0.57%และตัวสุดท้ายนะคะ Zilliqa หรือ ZIL 0.30%นะคะ อันนี้ก็ เป็นเหรียญนะคะที่ทาง Binance เนี่ยเขารับนะคะรับ ฝากเป็นแบบ ออมทรัพย์นะคะออมทรัพย์หรือที่เรียกว่า saving flexible saving นะคะ อันนี้ก็ถ้าใครที่สนใจนะคะก็ป้าก็แนะนำเลยนะคะว่าให้ ทำการออมนะดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็ไปนั่งมองว่าโอ้เมื่อไหร่เหรียญจะขึ้นเหรียญจะลงอะไรอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย